สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมจะ มาตามเรื่องมะขามใบแคระนะครับ มะขามใบแคระที่ผมได้ทดลองสร้างไม้เป็นระบบรากใต้ดินแล้วก็ลองนำมาเสียบยอด แล้วสร้างนะฮะ FC ถามมานะครับหลายท่านบอก หน้านี้อะไรที่ควรระวังก็คือ เชื้อราครับราน้ำค้างเพราะว่ามากับความหนาวเย็นเพราะนั้นต้องฉีดพ่นไว้อันนี้ผมฉีดพ่นยากันเชื้อราไว้นะครับ ก็ยังพอทำเนามีบางจุดที่ลงนะเพราะว่าผมมีหลายต้นนั่นเอง นะสำหรับต้นนี้นะครับสองต้นผมสร้างคู่กัน นะครับจะก็ทดลองสร้างแล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรก็แบ่งปันให้กับ FC สร้างงานไปด้วยกัน นะไม้มะขามใบแคระมันใบเล็กนะครับมะขามใบเล็ก ใบเล็กมันเหมาะในการที่จะสร้างนะครับสำหรับน้องใหม่ที่เข้ามานะเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เป็นใบธรรมดาฮะสี เหลืองๆเนี่ยใบใหญ่นะฮะอันนี้ขาดธาตุอาหารแน่นอน นะครับแต่ยอดใหม่แต่ไม่เขียว นะครับมะขามใบแคระนี่นะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ยใบมันจะเป็นเล็กๆนะครับ ข้อจะถี่สั้นนะครับ ก็สามารถที่นำมาสร้างมันก็จะไม่บังโครงสร้างของไม้ นะครับอย่างต้นนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ทุกท่าน สร้างงานไปด้วยกัน นะครับ นะผมก็รับช่วงต่อมานะครับ ก็นำมาสร้างดูอันนี้เป็น รากใต้ดิน นะอันนี้หลายปีแล้วนะครับรากใต้ดินแล้วก็เอาโคนมา เพื่อที่จะเสียบ นะเสียบแล้วสร้างทรงต้นมาตรฐานนี่แหละนะครับ แต่ว่าต่างตรงที่ฐานมันเป็นลักษณะบิดเอี้ยว นะฮะเกิดลีลาธรรมชาติอย่างนี้ก็ลองสร้างดูแบบนี้ก็ได้นะครับ นะแบบเนี้ย นะก็ออกมาก็เป็นลีลาที่แปลก ถ้าต้องการสร้างแบบให้เป็นทรงตกลงไปลีลาก็น่าจะสวย นะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าต้องการสร้างไม้เกาะหิน ก็ได้อยู่เกาะหินนะครับเกาะหินแล้วก็เสียบ นะ อันนี้กำลังสร้างนะครับ ต้นนี้เหมือนกันไม้จากกิ่งตอน นะกิ่งตอนแล้วก็มาเสียบนะครับอันนี้กำลังสร้างเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกท่านได้ชมเป็นระยะครับ ไม้ต้นนี้ผมก็ได้ทำแป๊บๆนะครับ เข้าลวดไว้ปรากฏว่า ให้ท่านระวังนะครับอันนี้ผมตัดยอดออกแล้ว พอเรารัดลวดนะครับมะขามโดยเฉพาะถ้ารากเขานิ่งแล้วเนี่ย หนาเขาจะบวมเร็วมาก บวมก็คือโตนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเข้าลวดไว้ท่านจะต้องมามองบ่อยๆนะใส่ใจดูแลนิดๆนะครับ ไม่งั้นจะบวมพอบวมแล้วปัญหาก็คือ มันบวมกิ่งข้างบนมันจะโตกว่าล่าง นะพอโตกว่ามันก็ไม่สวยพอไม่สวยเราก็ต้องตัด ปังแล้วก็เอาใหม่ มันก็ทำให้เสียเวลานะครับนะ ขอให้ทุกท่านได้สร้างงานไปด้วยกัน อันนี้ผมไม่ได้ตัดลวดผมแกะ ยังไม่แน่นนัก แต่ถ้าแน่น อมลวดมากท่านต้องตัดนะครับตัดลวดทิ้ง นะครับแกะไม่ได้ก็ต้องตัด ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ทุกท่านได้ดูไปพร้อมกันเลยผมก็เหมือนกันนะ อันนี้ไม่เอา ท่านจะสังเกตเห็นว่าเขาแตกได้ทุกจุดเห็นไหมครับ ความเขาเรียกว่าจุดเด่นของเขานะฮะ ของมะขามใบแคระนะ ก็คือแตกได้ นะมีตาแตกเยอะนะครับตาออกเยอะเนี่ย ท่านจะสังเกตเห็นนะ เนี่ยออกเต็มหมดแล้วครับผมก็คอยตัดไว้ แต่ไม่ตัดตาออกนะเผื่อให้เขาเลี้ยงนะครับ กลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้กลุ่มสองตรงนี้และหลังสาม นะก็จะดึงสี่ตั้งยอดตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ หนึ่งอาจจะดึงยาวนะครับ เพราะว่าต้องการให้ดึงยาวๆเพราะมันเป็นออกลีลานิดหนึ่ง นี่ผมตัดเลย นะ กลัวบวม นะตัดก่อนเลย ประมาณนี้ ผมจะคัดกิ่งไปพร้อมเลย ให้ห่างนิดนึง ครับจะเอาตรงนี้ไว้นะครับ ยอดนี้ อันนี้เป็นยอดเดิม นะเนี่ยออกหมด อันนี้ก็จะเป็น อาจจะหลังหน้าหลังหน้า ปลายให้ยาวมาเลยนะครับ เพราะว่าไม้ฟอร์มสูง อันนี้ไม่เอา ไม่เอาครับ เข้าลวดไว้บวมเหมือนกัน เลี้ยงใหม่เลยครับจะได้เลียว เอาละครับผมจะสรุปอย่างนี้นะครับ รากเป็นรากดินในดินนะครับรากในดินแล้วขึ้นมาเสียบ พอเสียบแล้วก็ดึงออกมาหนึ่งนะครับหนึ่งผมก็ มาแก้ไขนิดนึง นะครับ ตรงนี้ถ้าเราบิดไว้สังเกตให้ดีนะฮะมันจะดีดกลับเพราะนั้นต้องมาบิดไว้ นะครับซับเมนปลาย นะครับดึงเมนมา ซับหน้านะครับดึงซับย่อย ดึงเมนลง นะครับซับหลังอันนี้พอแตกก็ต้องยกให้สูงยกให้ต่ำลง อันนี้ให้สูง นะครับอันนี้เป็นซับหลังนะยกให้สูง เสร็จแล้วตัวนี้ต้องดึงให้ต่ำลงนะครับเมนเดี๋ยวผมให้ดู เมนต้องดึงให้ต่ำลงนะครับเมนตัวนี้ก็ต่ำแล้วนะเพื่อที่จะไม่ให้มันชนกันนะที่เราดึงอันนี้จะยกให้สูง อันนี้ยกให้สูง เมนย่อยนะฮะ ส่วนเมนใหญ่เนี่ยตัวนี้ฮะเมนมานี่ หลังจากนั้นผมจะดึงซับหน้าอีกทีหนึ่งก็เมนปลายให้ยาวไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับกิ่งหนึ่งก็สวยอยู่นะมองมุมนี้นะ เสร็จแล้วก็กิ่งที่สอง นะครับผมก็ดึงซับหน้ามา แก้ไขมาจนได้แล้วก็ดึงเมนเอียงปังรอเลย แล้วก็ดึงเอี้ยวมานะครับดึงหลังสาม ตั้งยอดสังเกตให้ดีครับบวมเลย อันนี้ที่ผมให้ระวังก็คือเนี่ย พอเรา เข้าลวดนะฮะบิด ถ้าเราเผลอนะลืมเนี่ยพอเขาเกิดลักษณะนี้เขาจะบวมฮะ เกิดอาการบวม พอบวมมันจะโตกว่าตรงนี้มันไม่ได้มันก็ต้องแก้ไขแต่ถ้าเราเห็นไวก็ไม่เป็นไร นะครับถ้ามันบวมมันต้องแก้ไขถ้าเราเห็นไวเราต้องแก้ลวดให้ทันนะครับนะ มันก็จะออกมาในลักษณะนี้ก็ให้ทุกท่านได้สร้างงานไปด้วยกันเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็สรุปอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะการสร้างมะขามเป็นไม้ที่ อมตะนิรันดร์กาลแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับสำหรับมะขามนะในประเทศไทยเราแล้วก็ เป็นไม้ที่เป็นไม้มงคล นะนิยมมาสร้างปลูกไว้หน้าบ้าน ถ้ามาปลูกต้นใหญ่เลยก็คุมหน้าบ้านก็เอาแบบบอนไซนี่แหละมาไว้อย่างเงี้ยนะครับ โดยเฉพาะมะขามใบแคระมันไม่บังโครงสร้างนะครับสร้างแล้ว สวยว่างั้นเถอะ แล้วก็ไม้นะครับผมเตือนท่านอย่างหนึ่งถ้าใบมันออกเหลืองๆงั้นคือขาดธาตุอาหาร ให้ท่านเติมขี้วัว น้ำไม่ต้องเปลี่ยนดินผมไม่เปลี่ยนนะเพราะว่า แตะรากเขาไม่ถูกที่ถูกทางตาย ผมก็ใช้วิธีการเติมดินเอานะครับสำหรับมะขามนะแล้วก็ เนี่ยถ้าใบเขียวอย่างนี้ก็ยังพอทำเนาอยู่ยังพอมีอยู่นะฮะ FC ที่สั่ง กิ่งพันธุ์มะขามใบแคระไว้เอาไปทำพันธุ์นะผมจะมีกิ่งพันธุ์อยู่เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าผมเปิดโปรนะครับเปิดโปรคือถ้าผมวัดเป็นเซนถ้า60เซนก็จะ ปกติขาย700บาทก็จะลดราคา พร้อมส่งก็จะลดให้200นะฮะอยู่ประมาณสัก ถ้า60เซนก็จะอยู่สัก500บาทรวมส่งประมาณนี้นะครับนะก็รอติดตามเดี๋ยวเพื่อนผมเปิดโปรให้นะครับแบ่งปันกันสร้างงานไปด้วยกัน นะผมเองก็นำมาเสียบนำมาสร้างนำมาตอนทำทุกอย่างครับ นะเพื่อให้ได้ประสบการณ์แล้วก็แบ่งปัน นะครับให้ FC สร้างงานไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ